สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 22 นะครับเดือน 6 2566 นะครับผมคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับหลักๆสูตรนี้จะเน้นให้ในรอบปกตินะครับผมก็ ช่วงนี้นะครับพี่ๆแนวทางหวยฮานอยนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเนาะแนวทางเดินไม่ค่อยดีเลยนะครับพี่ๆบางทีก็มาแค่รอบเดียวนะครับรอบ เฉพาะกิจแล้วก็เงียบนะครับบางวันก็ไม่มานะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับเนาะก็บางครั้งบางทีแนวทางมันเดินไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ก็ของเราเมื่อวานเนี่ยผมให้วิ่ง2รูด5นะครับเขามาแค่รอบเดียวนะครับก็คือรอบสุดท้ายเนาะมาแค่รอบเดียวแต่ว่าไม่มาในตัวเจาะนะครับที่ผมพูดนะผมเน้น52ออก51นะครับเมื่อวานนี้ ส่วนวิ่ง2เนี่ยก็มาแค่เฉพาะกิจเป็นเลขเด่นนะครับพี่ๆเนาะก็ผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับในรอบเฉพาะกิจ202 206กับ36นะครับของเรา2กับ5ไม่มีนะครับ รอบพิเศษ81807ของเราไม่มีนะครับผมรอบปกติ534กับ48นะครับของเรา มาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับมาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับเลข5นะครับก็ หลุดไปนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ071กับ51นะครับรอบนี้ใคร เอา5ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆในตัวรอง VIP เนาะที่ผมลองให้นะครับก็เข้าไปที่51ตรงๆนะครับ ก็ยังดีที่มาสายรูดในรอบสุดท้ายถ้าเกิดใครตาม5นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้อย่างที่บอกนะตัวเจาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาเลยต้องขอโทษด้วยนะครับ แนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะครับพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับอย่างที่บอกแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เลขวิ่งของเรา ผมให้ไปที่เลข3นะครับ สายรูด ผมให้ไปที่เลข5นะครับพี่ๆยังเด่น5อยู่นะครับ เน้นรอบปกตินะครับผมลอง รอบพิเศษนะครับวันนี้เนาะ เน้นรอบปกติลองพิเศษนะครับ50 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะครับผม ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 50 52 53 นะครับ 56 แล้วก็ 57 นะครับ หรือใครไม่ชอบ 5 นะครับ เอา 3 มาประกบคู่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น 30 นะครับ 35 32 35 36 37 ประมาณนี้นะครับ 3 ตัวหลักร้อยก็จะเป็นในที่ 352 357 นะครับผม นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆก็สลับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค ท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์ 999 นะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผมเนาะบ้านนี้แอดมินก็ใจดีนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ